วันนี้ก็ จะมาสอนการเล่นเพลงเคยบอกว่ารักกันของโลโซนะครับ เพลงนี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะเป็นการเกาที่ยากทีเดียวผมก็จะสอนเอาเป็นสี่ส่วนวันนี้จะสอนท่อน อินโทร เดี๋ยวถัดไปผมก็จะมาสอนท่อนร้อง ถัดไปก็จะมาสอนท่อนที่เป็นท่อนโซโล่แล้วก็สุดท้ายจะเป็นท่อนจบเพลงนี้อยู่ในคีย์ F sharp minor นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นใน speed ปกติให้ดูครับ เธอไม่เข้าใจกับความห่วงใยที่ให้เธอ ทุกทีที่เจอเธอช่างทำมางเมิน เจ็บในหัวใจช่างปวดร้าวเหลือเกินทุกครั้งที่เห็นเธอเดินไปกับใคร บอกฉันสักคำว่าไม่รักฉันจะไปเอาแค่นี้นะครับ ก็คือ ผมจะจับในท่อนแรกนะผมจะจับด้วย F sharp minor ลักษณะนี้นะครับแล้วดีดสายหกกับสายสองไปพร้อมกัน แล้วก็ ใช้เฟสที่สามสายสอง นะครับ เป็น pull off นะครับเกี่ยวสายแล้วก็ จับเฟสที่เฟสที่สี่สายสี่ นะครับแล้วก็เกา แล้วก็เปลี่ยนเป็น C sharp minor ดีดสายห้ากับสายสองกัน แล้วก็ย้ายนิ้วก้อยไปไว้ที่เฟสที่เจ็ดสายสอง แล้วก็ pull off แล้วก็ย้ายกลับมา เฟสที่หกสายสาม แล้วดีดสายสามกับสายสี่ แล้วก็ถัดไปเป็นคอร์ด D แต่จับไม่ต้องเต็มก็ได้ครับเล่นสายเบสคือสายสี่สายเปล่าพร้อมกับ เกี่ยวสายหนึ่งเฟสที่สอง แล้วก็ดีดสาย หกนะครับสายเปล่ากับสายสองสายเปล่า แล้วก็ดีดสายสามเฟสที่สอง แล้วก็เล่นเบสสายที่ห้ากับสายสองเฟสที่สองพร้อมกันพร้อมกันนะครับ แล้วลากนิ้วมาเฟสที่สามแล้วต่อจากนั้นก็ลากนิ้วจากเฟสที่สามไปเฟสที่ห้าในสายสองพร้อมกันเล่นเบสสายหก น่าจะดูทันนะครับเดี๋ยวผมเล่น speed ช้ากว่าปกติ ต่อเนื่องให้ดูแล้วกันครับ ยังไงก็เอาไปฝึกกันดูครับติดขัดตรงไหนก็สอบถามมา ผมจะขยายความให้วันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ